มาถึงอาการของคุณก้อยคุณก้อยนี่เป็น ลูกสาว
ใช่ค่ะ
เล่นกีฬาอะไรฮะ
คือตั้งแต่สมัยมต้นนะคะ
ครับ
เป็น วิ่งค่ะนักกีฬานักวิ่ง
นักวิ่งนะครับเป็นนักวิ่งอ่าแล้วก็
อยู่ในชมรมวิ่งค่ะ
อ่าฮะมีมีเห็นบอกมีอาการที่ไม่สบายเนื้อสบายตัวเป็นโรคกระเพาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ คือถ้าอยู่อย่างเวลาปกติอะค่ะ อยู่เฉยๆก็จะมีอาการเรอตลอดเวลาค่ะคือไม่ไม่เชิงว่าตลอดเวลาคือจะสักพัก ก็เรอ
เหมือนมีแก๊สในท้อง
สักพักใช่ค่ะเหมือนมีกรดในกระเพาะอะค่ะ
ปกติทานอาหารเป็นเวลาไหมครับ
คือ <laughs> ทานอาหารไม่เป็นเวลาตั้งแต่สมัยมต้นค่ะ เพราะว่าจะตอนเช้าจะทานไม่ไม่ทัน
ไม่ทานเช้าไปทานสาย
ค่ะ ทานสายแล้วก็ทานเที่ยงค่ะ
อ่าฮะ
เพราะว่ากลัวเข้าแถวตอนเช้าไม่ทัน
กลัวเขาแถวไม่ทานอ่าฮะเสร็จแล้วก็คือเหมือนอาการโรคกระเพาะสะสมว่างั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นมาตั้งแต่สมัยมัธยมต้นค่ะ
อืมอืม
แล้วอาการจะมาเริ่มตอนที่ขึ้นมปลายค่ะมัธยมปลาย
ครับ แล้วทำยังไงระหว่างที่มันมันเนี่ยไม่สบายตัวมีแก๊สเหมือนคาดว่าจะเป็นโรคกระเพาะ
จะเป็นหนัก ก็ทานยาเคลือบกระเพาะค่ะ
อ๋อฮะ
เพราะว่า ตอนไปหาตอนแรกไปหาหมอหมอบอกบอกว่ามีแผลในกระเพาะอาหาร
อ๋อคุณหมอเคยวินิจฉัยแล้วว่าเป็นมีแผลในกระเพาะอาหาร
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ก็ทานยาเคลือบกระเพาะ ตลอด
ประทังไปเรื่อย
ก็ ใช่ค่ะ ก็คิดว่าไม่ไม่น่าจะเป็นหนักไม่คงคงไม่หนักมากแค่แบบเคลือบเคลือบกระเพาะก็คงจะหายค่ะ
ๆอืม เดี๋ยวถามถามอาจารย์หน่อยนะวิธีการถูกต้องไหมครับถ้า ปวดเป็นโรคกระเพาะจนกระทั่งมีแผลแล้ว
คือหมออาจจะไม่ใช่ให้ยาตัวเดียวให้กี่ตัวฮะ
มีทานอะไรบ้าง
ให้มาหลายตัวค่ะยาแก้อักเสบก็มีค่ะ
อ๋ออ่าฮะ
ค่ะก็คือว่ายาเคลือบกระเพาะน่ะมันจะดีตรงที่ว่าถ้ามีอาการปวดขึ้นมาแล้วเราทานเข้าไปแล้วมันจะหายเร็ว
อืม
แต่เชื่อว่าหมอคงจะให้ยาอีกตัวหนึ่งก็คือยาประเภทลดการหลั่งกรด
ครับ
นะฮะซึ่งตัวนั้นน่ะถ้ากรดลดลงแล้วก็มียาเคลือบกระเพาะเอาไว้คือโอกาสที่กระเพาะจะรักษาตัวเอง
รักษาตัวมันเอง
ซ่อมแซมตัวเองเนี่ยมันมีนะฮะ
ครับ อืมฮึ
ถ้าเราปฏิบัติถูกต้อง ต่อไปแล้วก็ทานยาไปสักพักหนึ่งก็คงจะหายได้แต่ว่าคนที่เคยมีประวัติเป็นแผลกระเพาะอาหารมาก่อนเนี่ยโอกาสที่จะกลับมาเนี่ยมันง่ายมากเพียงแต่ว่าไปทานเผ็ดจัดหวานจัดเปรี้ยวจัดเค็มจัดมันก็กลับมาได้หรือทานอาหารไม่เป็นเวลาเพราะว่าจริงๆมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดอย่างที่พูดมาว่าร่างกายเนี่ยขาดอาหารมาทั้งคืนใช่ไหมฮะ
ครับ อืม อืม กระตุ้นกลับมา ครับ
เพราะฉะนั้นมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดเราต้องกินให้หนัก
เอาทำไมคุณแม่รู้ได้ไงว่าว่าบิมมันจะช่วยโรคกระเพาะ
อ๋อ ก็เคยมาที่นี่แล้ว เขาบอกเอ๊ะแก้อักเสบได้ก็โรคกระเพาะได้อะไรเงี้ยมีคนที่เขาเป็นอยู่ก็หายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโทรไปบอกลูกสาวค่ะ
อืมอืมอืม อ๋อก็เลยลองให้ลูกสาวทานดูนะครับ
ค่ะก็เลยลองให้เขาทานดูพอมาตอนนี้เขาไม่บ่นแล้วค่ะ ไม่บ่นละไม่ปวดไม่อะไรละปกติอยากทานอะไรทานเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่ะถ้างั้น ตอนนี้ก็คือทานบิมไปนานเท่าไหร่แล้วครับ
ทาน
ทานมาได้เดือนกว่าๆเกือบสองเดือนแล้วค่ะหลังจากกลับ
เดือนกว่ากว่าสองเดือน
จากฝึกงานนะคะ ใช่ค่ะ
ปริมาณ
ก็เช้าเม็ดก่อนนอนเม็ด
เช้าเม็ดก่อนนอนเม็ด
ค่ะ
แล้วยาเคลือบกระเพาะยังทานด้วยไหม
ไม่ทานนะคะ
ไม่ทานยาเคลือบกระเพาะการทานอาหารล่ะครับ
ก็พยายามจะทานมื้อเช้าค่ะ
พยายามจะทานมื้อเช้าเอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริง
จริงๆค่ะตอนเช้าก็คือจากจากแต่แต่เดิมที่ไม่เคยหาอะไรใส่ท้องเลยตอนเช้าก็
อ่าฮะ
หาอะไรทานใช่ค่ะ
ก็เริ่มมีบ้าง ขนมปงขนมปังอะไรก็ว่าไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
เริ่มทานอาหารตรงเวลาขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วอาการเลอมีแก๊ส
ก็ตอนแรกหนูก็ไม่ได้สังเกตอะไรอะค่ะหนูเป็นคนแบบเลอเลอจนเป็นอาการปกติแล้วแล้วพอคุณพ่อค่ะจะเป็นคนสังเกตก็อ้าวไม่มีอาการแล้วนี่ท่านท่านบอกหนูว่าหนูก็ลองสังเกตตัวเองดูเออจริงๆค่ะ
อืม เออเออฮะบิมเข้าไปทำ
เขาเขาจะเคยนั่งอะคะจะเคยนั่งเอ๊ะกระดูกขาเขาเคยดังอะไรเงี้ยคุณพ่อก็จะทักนั่นเสียงดังอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำไมเป็นแต่เล็กเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
น็อตมันหลุดฮะก็ทำไงได้ล่ะ
ก็เลยพอพอมาพักพักหลังๆพ่อก็บอกอ้าวไม่เป็นแล้วนี่อะไรสังเกตดูลูกอะค่ะ
อ่ามีสองอย่างมาเลยก็คือข้อเคอดีขึ้นกระเพาะดีขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะอะไรครับอาจารย์ครับ
ผู้เชี่ยวชาญ เขาเป็นอาจารย์นำภัยเป็นคนทำการทดสอบนะกับอาสาสมัครที่เป็นโรคกระเพาะเรื้อรัง
ครับ
ยี่สิบ รายนะครับ
อืม
แล้วให้ใช้แคปซูลวันละสองแคปซูลหรือน้ำมังคุดที่เราทำวันละหนึ่งซองวันละสามสิบ
มังคุด
สามร้อยมิลลิลิตรนะครับ
ครับ
แล้วนี้ก็เป็นโครงการที่เราร่วมกับสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรนะฮะ
อืม
ทำขึ้นมาเพื่อจะช่วยชาวสวนมังคุด
โอ้โหงี้จานนี้ตอนต้องรีบช่วยอีกเลยนะฮะ
ก็
เอามังคุดมาเทถนนกันอีกแล้วฮะ
คือ คือ คือจะให้บริษัทเล็กๆอย่างเราช่วยชาวสวนทั้งประเทศมันก็ต้องใช้เวลาหน่อย
ก็รัฐบาลก็รับซื้อมาให้อาจารย์ก็ได้ฮะ
คือจริงๆเนี่ยใช่คือจริงๆผมผมก็อยากจะบอกว่าถ้าเมื่อไหร่รัฐบาลที่จะตั้งโรงงานเนี่ยเราจะไปช่วยแนะนำ
อาจารย์ดีฮะฝากผ่านไปทางรายการโทรทัศน์เลยนะฮะ
ครับ หรือจริงๆเวลาที่เราทำทำเองรัฐบาลก็มาซื้อของเราไป
ก็ได้
ก็ได้
<laughs> อ่ะอาจารย์ครับอาจารย์นำไพว่า
ก็ถ้า ทานอาหารตามปกตินะคะ ร่างกายก็จะเริ่มปรับตัวให้คุ้นเคยกับสภาสภาวะใหม่ที่เราจัดขึ้น
ครับ
ถามว่าบิมไปทำอะไร บิมอย่างที่อาจารย์พิเชษบอกว่ามันเพิ่ม ที เอช วัน นั้นถ้ามันเพิ่ม ที เอช วัน เนี่ย มันก็สามารถจัดการกับเชื้อที่ก่อให้เกิดแผลกระเพาะอักเสบได้ใช่ไหมฮะก็คือเฮลูเฮ Helicobacter pylori นะฮะ
อืม
และอีกอันหนึ่งก็คือว่าบิมเนี่ยมีฤทธิ์ ต้านการอักเสบ
ครับ
ดังนั้นการอักเสบทั้งหลายก็หายไปได้
ก็คือเข่า
ค่ะรวมทั้งเข่าอะไรด้วย
อ่าฮะ
นะฮะเพราะว่าของน้องนี่เป็นนักกีฬามาก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็
ค่ะ
เข้ามหาลัยค่ะเรียนสาขาวิชาการโรงแรมก็บังคับให้ใส่คัตชูใส่ส้นสูงด้วย
อ๋อ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้ข้อข้อเท้าและข้อเข่ารับน้ำหนักเพิ่มขึ้น
อืมอืม
นะฮะ แล้วการใส่ส้นสูงเนี่ยเป็นเป็นวิธีการที่ไม่ค่อยถูกต้องนัก นะฮะ
ครับ
คือสูงสักหนึ่งนิ้วหรือสองนิ้วนี่ไม่เป็นไร แต่ถ้าสามนิ้วหรือสี่นิ้วเนี่ยมันจะเป็นการบังคับร่างกายเพราะว่ามันดันตัวไปข้างหน้าเราก็ต้องพยายามเอนมาข้างหลังใช่ไหมฮะ
ก็รู้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เพื่อเอ่อเพื่อ balance ตัวเองอะไรเงี้ยนะฮะ
นะฮะเออ มันเมื่อย
ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้ ข้อเท้ากับข้อเข่าทำงานหนักขึ้น
คืออยากสวยก็ต้องเมื่อยอะฮะ แต่ว่าอยากสวยสวยได้แต่ว่าอย่านานใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะคือถ้าใส่รองเท้าส้นสูงเนี่ยจะต้องมีโอกาสนั่งพัก
ค่ะ
แต่ถ้ายืนตลอดเวลาเนี่ย
อืม
อันเนี้ยจะทำให้ปวดได้
อ่าเพราะฉะนั้นเวลาใส่ส้นสูงใครชวนไปไหนก็ไม่ต้องเดินนะคะ ขอให้มีที่นั่งเอาไว้ก่อนนะฮะอย่างนี้สันนิษฐานได้ว่าแผลในกระเพาะของน้องเขาน่าจะหาย
ค่อนค่อนข้างจะมั่นใจ
ค่อนข้างมั่นใจเพราะฉะนั้นอาการเรอก็ไม่มีปวดท้องไม่มี
ครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
ทานอะไรเข้าไปจุกก็ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ
โอ้น่ายินดีอย่างยิ่งเลยนะครับแถมยังได้ข้อเข่าที่แข็งแรงขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าคุณแม่จะเสริมอะไรไหมครับ
ค่ะก็ขอบคุณ Operation Beam อะค่ะที่ช่วยครอบครัวนี้มีความสุขมากค่ะตอนนี้
ดินดีด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครอบครัวมโนน้อมนะครับ
Operation บิม หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation บิม ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ